ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ขอเน้นย้ำตักเตือนพวกเราทุกคนให้ เป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ความยำเกรงนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในวันที่เราจะได้กลับพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราก็ผ่านรอมฎอนกันนะวันนี้อยู่ประมาณกลางๆเดือนชะวาลแล้ว แน่นอนครับวันเวลา <coughs> ก็ผ่านเราไปอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นรอมฎอนหรือเดือนชะวาลก็ตาม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับแต่สิ่งหนึ่งที่มีความแตกต่างกันก็คือเมื่อรอมฎอนมาถึงนั้นซุฟิดัตอัชยาตีนบรรดาชัยฏอนมารร้ายทั้งหมดจะถูกอัลเลาะห์ตะอาลาพันธนาการจะถูกอัลเลาะห์ตะอาลาล็อกไว้ ไม่ให้มาขัดขวางไม่ให้มายุยงไม่ให้มาล่อลวงให้บรรดาผู้ศรัทธานั้นได้ไขว้เขวจิตใจอ่อนแอออกจากการอยู่ในหนทางที่เที่ยงตรง แน่นอนครับเมื่อรอมฎอนจบไปแล้ว ชัยฏอนก็จะกลับมาทำหน้าที่ในการที่เขาได้ สัญญาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสุเราะห์ซอดอายะห์ที่82ถึงอายะห์ที่85ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะบิอิซซะติกะละอุฆวิยันนะละฮุมอัจมะอีนะ อิลลาอิบาดุกะมินฮุมอัลมุคลซีน กาลฟัลฮักวัลฮักอะกูลุละอัมละอันนะญะฮันนะมะมินกะวะมิมมันตะบิอะกะมินฮุมอัจมะอีน ชัยฏอนประกาศว่าด้วยเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้าชัยฏอนจะทำการล่อลวงพวกเขาทั้งหมด แน่นอนชัยฏอนจะทำหน้าที่ในการล่อลวงหลอกบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหมดอิลลาอิบาดิกัลมินฮุมอัลมุคลซีน เว้นแต่จากพวกเขาบรรดาปวงบ่าวพระองค์ที่เขาทำอะไรแล้วเขามีความบริสุทธิ์ใจ อัลเลาะห์ตะอาลาจะปกป้องรักษาคนกลุ่มนี้ให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ต่างๆด้วยความบริสุทธิ์ใจพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย กอละฟัลฮักอัลลอฮ์บอกว่าสัจธรรมความจริงวัลฮักกออากูลข้าอัลลอฮ์ขอพูดบนสัจธรรมความจริง ละอัมละอันนะญะฮันนะมะมิงกะวะมิมมันตะบิอะกะมินฮุมอัจมาอีนข้าอัลลอฮ์ จะใส่ให้เต็มญะฮันนัม จากเจ้าชัยฏอนและจากบุคคลที่ตามเจ้าทั้งหมดจากบรรดามนุษย์ทั้งหลาย พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในสุเราะห์อัลอาราฟอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังได้ตักเตือนกับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าจงระมัดระวังจงประคับประคองตัวเองให้ดีเพราะรอมฎอนหมดไปแล้ว ทุกเดือน11เดือนเราต้องเผชิญกับชัยฏอนที่มันจะก่อฟิตนะห์อัลฟิตนะตุอะชัดตุมินัลกัตลี การก่อฟิตนะห์นั้นมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกว่าการเอามีดมาแทงกัน ร้ายแรงกว่าการประหัตประหารกันการก่อสงครามเพราะฟิตนะห์มันเป็นสิ่งที่บาดลึกลงไปในหัวใจของบรรดาผู้ศรัทธา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับชัยฏอนจะก่อฟิตนะห์ด้วยการที่มันประกาศในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลอาราฟ ละอักอุดันนะละฮุมซิรอตะกัลมุสตะกีมข้าชัยฏอนจะนั่งขวางพวกเขา ข้าจะทำหน้าที่นั่งขวางพวกเขาให้พวกเขาหลุดออกจากทิศทางที่เที่ยงตรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และชัยฏอนก็ประกาศอีกว่ามันจะไม่ขวางธรรมดาพี่น้องครับมันจะขวางทั้งด้านขวาด้านซ้ายด้านหน้าด้านหลังมันจะขวางทุกทิศทาง แล้วมันก็ประกาศกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าวะลาตะญิดอักซะรฮุมชากิรีนพระองค์ก็จะพบว่าไม่มีมากมายจากพวกเขาจะเป็นผู้ที่ทำการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับพระองค์ก็ได้กล่าวต่อว่ากอละครุจมินฮามัซอูมันมัดฮูรันละมันตะบิอะกะมินฮุมละอัมละอันนะญะฮันนะมิมุนกุมอัจมะอีน เป็นสำนวนที่คล้ายกันว่าเจ้าชัยฏอนจงออกไป จงออกไปจากสวรรค์ และจงออกไปในสภาพที่ถูกตำหนิต่ำต้อย และจงรู้ไว้โอ้ชัยฏอนเอ๋ยใครก็แล้วแต่ที่เขาตามเจ้า ด้วยการล่อลวงด้วยการก่อฟิตนะห์แล้วต้องระวังว่าเราอัลลอฮ์จะเอาเขา จากบรรดาผู้ศรัทธาใส่รวมกับเจ้าชัยฏอนในวันกิยามะห์ทั้งหมด พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย น่าเสียดายเหลือเกินว่าเรานั้นไม่ค่อยรู้เล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอน เราไม่รู้แผนการของชัยฏอนมารร้ายว่าชัยฏอนมีความโกรธกริ้ว ด้วยกับความผิดเดียวที่เขามีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่พระองค์จะทรงวัดอีมานของชัยฏอนว่าชัยฏอนเจ้าจงหรืออิบลิสเจ้าจงทำการสุญูดต่ออาดัม แต่แน่นอนอิบลิสด้วยความเป็นคนหยิ่งยโสโอหังว่าข้าดีกว่าทุกคนข้าดีกว่าทั้งหมดข้าดีต่อบรรดาสิ่งถูกสร้างที่มาจากดินข้าถูกสร้างมาจากไฟข้าไม่มีวันจะทำการสุญูดต่ออาดัม แต่เราไม่ต้องการเป้าหมายการสุญูดต่ออาดัม แต่พระองค์จะรู้ว่าเมื่อข้าอัลลอฮ์สั่ง ไม่ว่าพฤติกรรมหรือการกระทำนั้นมันจะฝืนกับความรู้สึกเจ้าก็ตามแต่จงรู้ว่าเจ้าไม่ได้สุญูดต่ออาดัมแต่เจ้าสุญูดเพราะข้าสั่งให้สุญูด แต่ชัยฏอนไม่สามารถหลุดพ้นจากความอิจฉาริษยาที่มีต่อมนุษย์ด้วยกันเอง นะครับ ว่าเขาถูกสร้างจากไฟชัยฏอนดีกว่ามนุษย์ถูกสร้างจากดินสุดท้ายชัยฏอนมีความผิดเดียวก็คือไม่ปฏิบัติตามวันนั้นชัยฏอนจึงกลายเป็นผู้ที่ปฏิเสธและชัยฏอนก็มีความผิดเดียวจนกระทั่งชัยฏอนนั้นถูกขับออกจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกขับออกจากสวรรค์และชัยฏอนก็ได้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็รับคำขอของอิบลิสว่ายาอัลลอฮ์ขอประวิงเวลาไว้ได้ไหม ขอพระองค์ได้ทรงลงโทษข้าพระองค์ในวันกิยามะห์แต่ข้าพระองค์จะทรงทำหน้าที่หนึ่งนั่นก็คือจะกลั่นกรองมนุษย์ทั้งหมดที่มีจิตใจที่ไม่มั่นคงไม่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาข้าจะขัดขวางพวกเขาทั้งหมดให้เป็นบุคคลที่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พระองค์ก็ได้สัญญาเอาไว้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายในหลายอายะห์ในหลายซูเราะห์เจ้าชัยฏอนเจ้าไม่มีอำนาจเหนือบรรดาผู้ศรัทธาไม่ว่าเจ้าจะเก่งกาจสักเพียงใดก็ตามเจ้าไม่มีวันที่จะบังคับไม่มีวันที่จะล่อลวงบรรดาผู้ที่ศรัทธาที่แท้จริงต่อข้าอัลลอฮ์เป็นอันขาดเจ้าไม่มีวันจะล่อลวงคนที่มีความบริสุทธิ์ใจในการทำงานเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาจะคงมั่นคงอยู่บนซิรอตะกัลมุสตะกีมไปจนสุดท้ายของวาระชีวิตของเขา พี่น้องครับที่สื่ออย่างนี้กำลังจะบอกว่า และเราจะมีช่องทางอะไรไหมครับที่จะเป็นช่องทางที่มันรวดเร็วและเป็นช่องทางที่ดีที่สุดในการที่เราจะปกป้องชีวิตของเราตัวของเราให้พ้นจากชัยฏอนได้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ถ้าพี่น้องสังเกตได้ดีว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้เลือกสิ่งหนึ่ง ให้มาเกิดขึ้นในเดือนที่มีความจำเริญนั่นคือเดือนรอมฎอน อัลลอฮฺตะอาลาให้เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ชัยฏอนถูกพันธนาการ และเช่นเดียวกันพระองค์ก็ประกาศว่า ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาพี่น้องครับเพราะฉะนั้นบอกกับพี่น้องว่าหนึ่งอิบาดะห์ที่จะปกป้องตัวของพวกเราทุกคนให้หลุดพ้นจากการล่อลวงของชัยฏอนมารร้ายนั่นคือเราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่จะต้องรักษาอามันด้วยการอ่านอัลกุรอาน พี่น้องครับอัลกุรอานคือทางนำเป็นทางนำชีวิตที่มาจากผู้ให้ชีวิตและเป็นทางนำแด่ทุกชีวิต กุรอานคือทางนำชีวิตจากผู้ให้ชีวิตกุรอานคือทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สู่มักลูกทั้งหมด ทำไมจึงพูดอย่างนั้น เพราะในหลายอายะห์พระองค์ได้ใช้คำว่ายาอายุฮันนัสอัลลอฮฺตะอาลาเรียกมนุษย์ทั้งโลกอิตตะกุลลอฮ์จงยำเกรงอัลลอฮ์บางอายะห์ยาอายุลินาอามามูเรียกบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายบางอายะห์ยายุลกาฟิรูนโอผู้ปฏิเสธ ในบางอายะห์ยายุฮันนบีเรียกบรรดาผู้ที่เป็นนบีแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาให้อัลกุรอานนี้เป็นทางนำแก่มวลมนุษยชาติทั้งหมด แต่การอ่านกุรอานในวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ มันจะมีพลังมีอำนาจได้การอ่านกุรอานของเราต้องเป็นการอ่านในรูปแบบอัตตะดับบุร การอ่านกุรอานอย่างเดียวดีมากอัลฮัมดุลิลลาห์การอ่านด้วยความเสียงที่ไพเราะอัลฮัมดุลิลลาห์แต่การอ่านที่จะมีพลังทำให้เรานั้นสามารถบรรลุในการให้อัลกุรอานของเราการอ่านของเรามีพลังเหนือชัยฏอนการอ่านของเราต้องผ่านการตะดับบุร ตะดับบุรก็คือการที่เราพินิจพิจารณาไต่ตองในสิ่งที่เป็นเนื้อหาความหมายของอัลกุรอาน พี่น้องครับในสุเราะห์ซอดในท้ายสุเราะห์ได้พูดถึงแนวทางพฤติกรรมของชัยฏอน แต่พอต้นสุเราะห์อัสซอดพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตัดถึงหนทางหนึ่งที่จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เรารอดพ้นจากชัยฏอน มีหนึ่งอิบาดะห์พี่น้องครับถ้าเราสังเกตว่าอัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้กำชับเราว่าเมื่อจะทำอิบาดะห์นี้จะต้องขอความคุ้มครองให้พ้นจากชัยฏอนมารร้าย ฟะอิซากะเราะตัลกุรอานะฟัสตะอิซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัลลอฮฺตะอาลาสั่งเลยว่าเมื่ออ่านกุรอานอย่าลืมกล่าวคำว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมเพราะอะไรเพราะกุรอานเป็นหนทางเดียวเป็นหนทางที่รวดเร็วที่สุดที่จะนำพาหัวใจของเราวิญญาณของเราให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับในสุเราะห์ซอดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่ากิตาบุอันซัลนาฮุอิลัยกะมุบารักุน ลิยดับบรูอายาติวะลิยตะซักกะรอุลุลอัลบาบ อัลลอฮ์บอกว่ากิตาบุนอัลกุรอาน อันซัลนาฮุอิลัยกะเราได้ประทานมันมายังเจ้ามุฮัมมัดมุบารักเป็นสิ่งที่มีความจำเริญ เน้นย้ำพี่น้องนะครับกิตาบุนอันซัลนาฮุอิลัยกะมุบารัก เราได้ประทานสิ่งที่มีความจำเริญให้กับเจ้ามุฮัมมัด ซึ่งอายะนี้ไม่ได้หมายความว่าให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นเพียงท่านเดียวเท่านั้นแต่กำลังจะบอกว่าใครก็แล้วแต่ ที่เขาได้เอาชีวิตของเขาด้วยกับการศึกษาเรียนรู้อัลกุรอานเขาได้รับความจำเริญที่ถูกสัญญาไว้ในซูเราะห์ซอด และอัลเลาะห์ตรัสว่า ลิยัดดับบรูอายาตีเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ทำการตะดับบุรไตร่ตรองพินิจพิจารณาสิ่งที่เป็นอายาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลิยัซกัรุอุลุลอัลบาบและปิดท้ายว่าเมื่อพิจารณาแล้วพี่น้องครับคนที่มีสติปัญญาที่ดีทั้งหลาย คนที่มีสติปัญญาที่ดีทั้งหลายพวกเขาก็จะได้ทำการไตร่ตรองและได้รำลึกในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของอัลกุรอาน พี่น้องครับง่ายๆครับการตะดับบุรอัลกุรอาน บรรดาวิชาการได้บอกเอาไว้ในสามกรอบสั้นๆว่าหนึ่งเลยพี่น้องครับฟะฮมุลมาอานี ขณะที่เราอ่านไปให้เราพยายามแกะความหมายเท่าที่เราสามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้ พยายามแกะเรื่องราวความหมายในอัลกุรอาน ซึ่งพี่น้องก็ได้มีโอกาสพูดกันในหลายคุตบะห์ในหลายๆครั้งว่าด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีอัลกุรอานฉบับที่ดีที่สุดฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดที่ได้มีการพิมพ์จากประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งแจกกันมาสองสีสีแดงและก็สีเขียวตอนนี้เชื่อว่าทุกบ้านทุกครอบครัวมีตัฟซีรที่เป็นความหมายที่สมบูรณ์ในระดับหนึ่งที่เราสามารถหาความเข้าใจจากอัลกุรอานได้ ประการแรกจะต้องทำการไตร่ตรองพินิจพิจารณาของความหมายยกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องครับอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้พูดถึงการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องการประกอบพิธีฮัจญ์ พอจบมาอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกวะตะซะวะดูฟะอินนัลค็อยรซาดอัตตักวา กำลังจะบอกว่าเมื่อไปฮัจญ์ก็ต้องเตรียมเสบียง ต้องเตรียมเสื้อผ้าต้องเตรียมอาหารการกินเพื่อไปอยู่เป็นเดือนจะได้อยู่สุขสบายวะตะซะวะดูและจงเตรียมเสบียงฟะอินนัลค็อยรซาดอัตตักวาและเสบียงอัซซาดที่อัลเลาะห์ตะอาลาสื่อในนี้ในอายะหลังจากเสร็จเรื่องฮัจญ์บอกว่าเสบียงที่ต้องการตรงนี้หมายถึงเสบียงอัลอาคิเราะห์ ถ้าเราพินิจพิจารณาอ๋อเสบียงตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเตรียมข้าวสารไปอัลลัมบัรซักไม่ใช่ เตรียมเงินสดไปอัลลัมบัรซักไม่ใช่ต้องทำมาหากินให้มีเงินมากๆไปอยู่สุขสบาย แต่ถ้าดุนยาอาจจะเป็นไปได้สมัยนี้ไม่ต้องมีโทรศัพท์อย่างเดียวเราสามารถใช้โทรศัพท์ในการสแกนทุกอย่างบนชีวิต นะครับตั้งแต่การทำเรื่องราวของอำเภออบตทุกอย่างเดี๋ยวนี้อยู่ในโทรศัพท์อันเดียวสามารถมีโทรศัพท์แล้วก็สามารถเอาไปสื่อสารกับคนทั้งโลกได้ แต่รัฐบาลจะสื่อสารว่าแต่ไปอาคิเราะห์ไม่ได้มีสิ่งที่เป็นสแกนไปบอกมาลาอิกะฮ์ไม่ใช่คุณต้องมีสิ่งที่เป็นอามัลุศอละห์การงานที่ดีเพื่อเตรียมสู่อาคิเราะห์และเสบียงที่ดีที่สุดอัตตักวา ความยำเกรงที่มีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองครับพี่น้องเมื่อเราตะดับบุรโดยการศึกษาความหมายแล้วอีมานศรัทธา ว่าเมื่อความหมายสื่อสารอย่างนี้อันที่สองคืออีมานศรัทธาต่ออายะห์นั้น อีมานศรัทธายอมรับยอมจำนนว่านี่คือคำสั่งใช้ ยอมรับยอมจำนนว่านี่คำสั่งห้ามยอมรับยอมจำนนว่านี่เรื่องราวของสวรรค์ยอมรับยอมจำนนว่านี่เรื่องราวของนรกยอมรับนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องเล่าที่มาจากอัลกุรอาน พระองค์ได้กล่าวไว้ว่าวะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุซาดัตอุมอีมานา และเมื่ออัลกุรอานได้ถูกอ่านขึ้นพี่น้องครับจากบรรดาสัญญาณต่างๆพระองค์แล้ว อีมานพวกเขาก็เพิ่มขึ้น แน่นอนที่สุดพี่น้องครับอัลกุรอานถ้าเราอ่านอย่างตะดับบุรโดยการศึกษาความหมายแล้วพี่น้องครับอีมานศรัทธามันจะเกิดขึ้น แน่นอนการอ่านกุรอานเยอะดีมากการอ่านท่องจำดีมากแต่ถ้าอ่านท่องจำอย่างเดียวโดยผ่านการตะดับบุรบอกเลยว่าไม่ประสบความสำเร็จต้องอ่านโดยศึกษาอย่างน้อยที่สุดพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอย่างน้อยวันละอายะอย่างน้อยวันละ5อายะอย่างน้อยวันละ10อายะหลายมัสยิดมีการจัดฮัลกอกุรอานหลายมัสยิดจบเป็นเรียกว่ามีการ1ปีจบ30ยุทธโดยสมบูรณ์หลังละหมาดซุบฮีจะมีอิหม่ามนำโดยการฮัลกอกุรอานมีการตัฟซีรวันละ5อายะวันละ5อายะหลายมัสยิดทางภาคใต้ที่เขาทำและประสบความสำเร็จและเป็นการพัฒนาจิตใจคนในมุเก็มของเขาให้ประสบความสำเร็จมีการจัดมอบชะฮาดะห์มีการอ่านตะดับบุรอัลกุรอานจบ30ยุทธเขามีจัดกิจกรรมมากมายซึ่งเป็นสิ่งที่เขาตระหนักว่าการอ่านกุรอานที่ประสบความสำเร็จต้องอ่านแบบตะดับบุรก็คืออ่านให้ถูกต้องและหาความหมายและอิหม่านศรัทธาและประการสุดท้ายพี่น้องครับอัลอามัล ที่จะประสบความสำเร็จจริงๆก็คือเมื่อเราเข้าใจความหมายแล้วเมื่อเราอีมานแล้วสิ่งตามมาคืออามันปฏิบัติให้สมบูรณ์ตามคำสั่งใช้อย่างที่นักวิชาการของเราหลายๆท่านได้นำเสนอบนฟุตบาว่าบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องครับเขาจะไม่ศึกษาต่อ เขาจะไม่เพิ่มอายะต่อจนกว่าเขาจะปฏิบัติสิ่งนั้นอย่างสมบูรณ์แล้วนี่คือแนวทางของคนในบรรพชนอิสลามแต่พวกเราก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นพี่น้องครับขอให้เราอย่างน้อยที่สุดพี่น้องครับหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่า เป็นไปได้นะครับพี่น้องเราก็จะเริ่มจากยุสง่ายๆยุสอัมมาสุเราะห์อันนะบะไล่ลงมาหรือยากกว่านั้นก็อัดดุฮาถึงอันนะการศึกษาวิเคราะห์ความหมายอย่างน้อยที่สุดถ้าหากว่าเราจบชีวิตลงในสภาพที่เราเป็นนักเรียนเราจะอยู่ในกลุ่มที่ค็อยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานวะอัลลัมะฮูค็อยรุกุมเป็นการสัญญาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าถ้าหากว่าเราชีวิตเราเนียดเลยเราจะดับบุรอัลกุรอานทุกวันเช้าตื่นมาหลังละหมาดซุบฮีอ่านของเราตัฟซีรเล่มแดงตัฟซีรเล่มเขียวที่แจกกันไป วันละอายะอ่านแล้วก็อีมานแล้วก็นำสู่การปฏิบัติและถ้าหากว่าเราจบชีวิตลงพี่น้องครับพี่น้องจะกลายเป็นบุคคลหนึ่งที่ดีที่สุดบนดุนยาและพี่น้องจะเป็นบุคคลที่แน่นอนครับจะห่างไกลจากชัยฏอนมารร้ายเพราะชัยฏอน เป็นสิ่งที่ชัยฏอนจะปวดร้าวมากเวลาชัยฏอนได้ยินอัลกุรอานชัยฏอนจะโกรธชัยฏอนจะทำทุกวิถีทางที่จะขัดขวางให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายออกห่างจากอัลกุรอานไม่ว่าจะเป็นการอ่านการตะดับบุรการศึกษาเรียนรู้ชัยฏอนทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงเตือนกับเราว่าเวลาจะเริ่มอ่านกุรอานพยายามตัดช่องทางของชัยฏอน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอ่านด้วยความรู้สึกใจอ่านด้วยหัวใจที่ยะกีนพี่น้องครับการอ่านของเราจะมีพลังเป็นอย่างมากก็อยากจะบอกพี่น้องว่าเมื่อเราจะรอให้รอมฎอนปีหน้ามาถึงเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่วันนี้ผมบอกกับพี่น้องง่ายๆว่าอัลกุรอาน เป็นทางนำชีวิต จากผู้ให้ชีวิตแด่ทุกชีวิตเพื่อความสำเร็จบนชีวิตดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม